พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ พระบรมอัฐนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาสืบมาจนถึงปัจจุบัน
พระบรมสารีริกธาตุ เหลือสิ่งเดียว ที่เป็น ส่วนสรีระของพระพุทธเจ้า พลังของพระบรมศาสดายังคงมีอยู่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ให้รู้ว่านี่คือส่วนของพระบรมศาสดา ยังคงมีอิทธิคือความสำเร็จจากความเชื่อความสำเร็จจากการปฏิบัติตามคำสอน
ในมหาปรินิพพานสูตร กล่าวถึงเมื่อหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วนเพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปยังดินแดนของตนแปดเมือง และมีพระสถูปที่สร้างขึ้นอีกสองแห่งเพื่อบรรจุพุทธสรีรังคารและทนานทอง พระสถูปทุกแห่งเป็นเจติยสถานที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นครั้งแรก โดยไม่นับพระเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และทุสเจดีย์บนพรหมโลก
ปฐมสถูปเนี่ยทั้งแปดเนี่ยจริงๆแล้วจบแล้วนะฮะไม่ไม่ถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพระธาตุในโลกก็จะมีอยู่แค่แปดแห่งเท่านั้น สถูปแปลว่าเนินดินฝังศพเนินดินพูนขึ้นมาเพื่อเพื่อฝังพระธาตุพระธาตุเนี่ยเป็นของของที่ไม่มีอีกแล้วนะฮะเป็นของศักดิ์สิทธิ์พิเศษ
ในสมัยพระเจ้าอชาตศัตรูได้ทรงกระทำธาตุนิทานคือการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุไว้ในสถานที่อันควรในกรุงราชคฤห์ โดยมีพระมหากัสสปะเป็นผู้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากหกนครเว้นแต่รามคามแห่งเดียว หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้สองร้อยเจ็ดสิบปี พระเจ้าอโศกมหาราชโปรดให้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักร บาบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้น จำนวน แปดหมื่นสี่พัน สถูป และมอบให้พระสงฆ์นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปอย่างนานาประเทศ
เมื่อพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ณที่แห่งไหนก็เปรียบเสมือนกับว่าพระพุทธเจ้า ได้ทรงประทับอยู่ณสถานที่แห่งนั้น คนทั้งหลายที่มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็เกิดความปีติยินดีเสมือนหนึ่งว่าตัวเองได้กราบอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า